สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดียามแลงจ้า
พากันออกมา หาเก็บเห็ดปาล์มยามแลง
ฝน ฝนตกบนมือฝนซายามแลงจ้ะ ก็เลยมาหาเห็ดบานค่ำ
มันเปียกอยู่เลยพี่น้อง
แต่ว่ากองนี่ค่ะ เมื่อหาที่สติ๊กมาก็น้องอิ๋วค่ะ เห็ดปาล์มมันออก มาก็เจอจ้ะนี่เด้ เห็ดปาล์มอันนี้ค่ะ เห็ดฟางปาล์ม แต่ติ๊กเตรียมกรรไกรมามื้อนี้เพราะว่า ว่าจะมาเก็บเห็ดขานางแบบ ชึบ เห็นเป็นไข่ อุ้ยอุ้ยพอคิด ดี อืม ทั้ง แถวนี่ค่ะมีแต่กองนี่แหละออกเห็ดปาล์มสติว่าย่างมาเติมหนึ่งเลย
ว่าคนหมู่
มันออกก่อนหมู่ เด้อ อืม โอ้ไปดิข้างล่างข้างล่าง ช้ำพูด มีอีกไหม ดีดีมีอยู่ กำลังเป็นไข่เลยอืม อันนั้นยังน้อยพูดบ่เอา นี่เห็ดขานางแบบ หรือเห็ดบานค่ำ เก็บได้เฉพาะตอนเย็น
กำลังเป็นเชื้ออยู่ น้อยๆ
คืนไปก่อน เดี๋ยวมีเห็ดปาล์มอีก เบิดจ้ะ หากองใหม่กันต่อ นี่ เห็ดขานางแบบเห็ดบานค่ำ กันยังออกบ่หลายคือเก่า เกี่ยวกันกับฝนอยู่บ่บ่เพียงคิดว่า
ฝนตกหลายโพด ทำให้ เห็ดออกหน่อย อืม
หรือว่ามัน
มันชื้นเกิน มันเปียกแห้ง หลายพื้นที่ก็ตกขนาดพี่น้องว่ากรุงเทพก็ตกหลายจังหวัดอยู่ที่พี่น้องคอมเมนต์มา
บ่
ตกทั้งวันเหมือนกัน
อีสาน ทางอีสานบ้านเฮานี่ตกบ่
ตกเหมือนกันหลายพื้นที่อยู่ครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ ฝนหลายขนาดเลย ภาคใต้ก็เหมือนกันตอนนี้
ฝนเนาะ ทั้งวันเลย ออกจากบ้านแทบบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เดินหากันเรื่อยๆแบบนี้แหละพี่น้อง
มันอยู่นี่เดี
รอให้แดดอีกสักสองสามวันหนึ่งที่จะออกหลายครับ
แม่น รู้สึกพึบเลยเนาะ เห็นเห็ดขาวๆนี่คือเห็ดอะไรบ่เคน เห็ดเบื่อ เห็ดไส้เบื่อ พี่น้องมื้อนี้ได้ไปทำบุญเลยเนาะ ทางบ้านเฮา โอ้พี่สิเต็มเลย อืมบอกกิน
นี่ถ้าว่าเพิ่น มีแดดให้สักหน่อยนี่เพิ่นสิออกหลายๆแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ
ปกติเอากรรไกรมาแต่บ่ได้ใส่ซ้ำ
อืม
<laughs> ดึงเอาดีกว่าเนาะ
มันบ่หลาย
เด งามงามเฮ็ด ผัดน้ำมันหอยผัดใส่ไข่ นี่ ใส่มีบ่ ถ้าเป็นเห็ดฟาร์มออกเถอะที่ว่ามันน่าจะเยอะเนาะเบิ่งจากลักษณะกองแบบนี้บ่เคนว่าบ่
แม่นเพิ่นถ้าเพิ่นมีดินปนๆอยู่แบบนี้เพิ่นสิออกหลาย
ต่อจ้า
เดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆ
กองมีหลาย
ลักษณะดอกเพิ่น เป็นแบบนี้พี่น้อง
ลื่นๆพี่น้องที่เคยกินเพิ่นก็ว่าแซ่บจากเห็ดชนิดนี้ เอาไปแกงส้ม
เอาไปผัด แกงส้ม โอ้ทำได้หลายเมนู
ไปเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็แม่นเด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่นน่ะคือเป็นสีแบบนี้สีซื่อ ต้องใส่ถุงมือจ้ะ อืม เพราะว่าหนามปาล์ม จะแทงมือโอ้ยได้หลายเลยบอกพี่ เก็บแป๊บเดียว
ติดเจอแล้วพี่น้องกองนี่ หลายครับ
ที่ผ่านมาเก็บกองละดอกสองดอก กองนี้ออกหลายแน่ อุ้ยช่วงหนึ่งมันออกเนาะชุดค่ะ อีกซีกหนึ่งค่ะ
สิออกเต็มเลย
ว้ายตะกร้านี่สำสีเอาบ่พอ พากันมาเก็บเด้ช่วงนะ ชวนพี่ชวนน้องมาเก็บ เดี๋ยวมันก็ออกหลายเนาะนี่ค่ะ
แม่น
รอฝน
รอ
แรงๆจักหน่อย มาเลาะบนทางนี่
ตอนนี้ก็จะเป็นแปลงเพาะ
กล้าปาล์ม
เบี้ยปาล์ม
พี่น้องถามมา เพิ่นเพาะหยังปลูกหยังวะ ต้นกล้าปาล์มจ้ะ
กาปาล์มนะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง สวยๆ เพิ่น
ภูเขา
เพิ่นบ่ได้รดน้ำไหมนี่ถ้าเพิ่นรดน้ำแห้งสวย
เพี้ยนสติ๊กเป็นมองเห็นแต่ไกลภูเขาชั่วเลย
อืม โอ้มีลมด้วย
เมื่อใดเพิ่นรดน้ำ
ฟ้าหลังฝน นะ มีแสงลำไร
น้ำมันสิพ่นฉีดหากันเนาะมันมันสวยจ้ะ
<laughs> มันสวย
โอ้กองคุณไปติ๊กเห็นแต่ไกล พาพี่น้องย่างมาเลย
โอ้ลมวอยๆ กลางคืนก็หนาวแล้วบัดนี้
สวยเนาะ มันเป็นหมอก
เป็นหมอก ฝน แสง แสงยามแลง แดงๆใส่ซะแบบนี้
นี่พี่น้องเห็นแต่ไกลเลย อุ้ย ตื่น เหมือนเปลือกกล้วย สองดอก สามดอกสี่ดอกโอ้ย
ชุดเก่าที่มัน โรยเน่ามันบอกเพิ่มตรงที่เนี่ยฝนนี่แหละพี่น้อง
เนาะ
แต่ก็หาอยู่หากินก็พอได้ยาได้กินครับ ดอกแบบนี้ ขาวจั๊วะเลย
ถึงจะบ่หลายแต่ก็พอได้กินจ้า เก็บเล็กผสมน้อยก็ได้เรื่อยๆเดี๋ยวเราสิ
พอได้ผัด
เดี๋ยวเราสิเลาะเก็บขึ้นไป ไปบ่อรถเขาจอดพุ่นเนาะบอกเคเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเราพุ่นได้หน่อยได้หลายเดี๋ยวค่อยสรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งอีกทีจ้า
กันเดินมาเรื่อยๆพี่น้องเก็บมาเรื่อยๆ ใกล้ถึงรถแล้ว เห็ดของเรา
บ่ค่อยออก
พอได้
แต่ก็ได้พอกินอยู
พอ่ได้แกงพอได้พอกินอยู่เด้อนี่
ทั้งเห็ดปาล์มแล้วก็ เห็ดขานางแบบหรือเห็ดบานค่ำ
ดอกสวยๆ
โคนน้อย
พอได้ผัดอยู่
<laughs>
โอ้นี่ก็ลูกร่วงขนาดแท่นี้ นี่
สวยเนาะ
ลูกปาล์มพี่น้องที่เป็นร่วงมาแบบนี้
ถ้าทำงานก็จะเป็นแผนกผู้หญิงด้วยจ้ะ
นี่ดิ
จะเก็บเม็ดนี่ใส่กระสอบ
เก็บ ทลาย มันออกมาจากทลายใหญ่ๆอันนี้แหละที่บ่าวเคนเอาไปจุดไฟ
แมน
เอาไปตากแดดก่อนพี่น้อง
ตากแดดมันจะเป็น
น้ำมันเนาะ
น้ำมัน
น้ำมัน
แห้งๆเป็นสีดำๆเสร็จแล้วแล้วก็คือบอกเคเน็ตนั่นแหละจ้ะทุบ
ทุบ
ทุบ
แล้วก็ จุดไฟถ้าบางคนเขาทุบไว้เลยก็ได้เนาะ
ถ้า แมน
ทุบแล้วเอาไปตากแดดน้ำมันยิ่งออกดี
ถ้าบ่ทุบจุดได้บ่ จุดได้แต่มันจะติดยากหน่อยเนาะเพราะว่า
จุดได้ มันติดยากหน่อยต้องฉีกๆให้มันออก
แมนจ้ะเพราะว่ามีความหนาเกิน
ครับ
นี่แหละ
ทุบแล้วมันติดไฟหอมเด้อเวลาเขาอ่อยไฟหรือจุดไฟกินได้พร้อมเอาไปเชื่อมแซ่บขนาดได้นี่
กินได้ แต่ต้องเอาไปตอนแบบนี้
อืมเอาไปลูกขนาดนี้
แดงๆแบบนี้
เอาไปเชื่อมไปเชื่อมกินโอ้ยกินฟันเหลืองไปเพิ่นล่ะ
เชื่อมใส่น้ำตาล แต่คู่มือเนี่ยหันเพิ่นบ่นิยมกินจ้ะเพราะเพิ่นบอกว่าถ้าเป็นคนสมัยกี้เพิ่นปลูกปาล์มเพิ่นจะบ่นิยมปุ๋ยแต่คู่มือเนี่ยใส่ทุกๆหนึ่งเดือน
<laughs> แน่น ใช่ <laughs> บำรุงเพิ่นหลาย
<laughs> บำรุงเนาะ
<laughs> เขาไปเชื่อมสมัยก่อน
จ้า
แซ่บบอกกินก็ทันได้กินอยู่แซ่บอยู่ครับ
ตอนสมัยบ่าวเคนมาตั้งแต่เกือบยี่สิบปีหลังเนาะ
แม่นแม่น
เห็ดปาล์มสวยๆ
ได้แนวใหญ่ได้กินยามแลงแล้ว
จ้า
มาที่นี่เราก็สิพากันเมื่อแล้วครับ เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า